มันก็โอ้มันก็โป้จุ่มพุ่นแหละครับพุ่น พุ่น ออกขนาดกกนี่ โอ้ ครับแล้วกรีดสองสามต้นนี้ครับ 11 กุมภาพันธ์ 2567 อัปเดตล่าสุด อัปเดตใบยางครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตเบิ้ง ปีกายนี่ใบยางเฮานี่หันมันสิบ่หลายปานนี้เนาะใบยางมันสิบ่หลายปานนี้ใบยางกำลังอ่อนครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งใบยางปีนี้ครับ พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ใบยางมันกำลังสิขึ้นมาใหม่ใบยางน้อยๆอ่อนๆอยู่ครับ เห็นบ่ปีกายนี่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใบห่างๆเฮงๆแม่นบ่ครับบาดนี้ใบจักมาแต่ไสหยังวะเบิ่งซอยนั่นนี่ เอาเบิ่งซอยนะครับใบยางจักมาแต่ไสเอาเพราะยางไปครับนั่นนี่มองนี่ทางนี่ดินจีดินหน้าครับนี่ ใบยางปีนี้หนาตึ๊บเลยครับ เห็นบ่หลังจากที่เฮาดูแลมา จากตะกี้ใบยางมันบ่หลายปานนี้ ครับบาดนี้มันดกคักขนาดใบบาดนี้ เบิ่งทุกคน หนาตึ๊บครับใบหันเอ้ย จักสิวางได คัก หนาตึ๊บเลยตั้งปีกายนี่ บ่ได้มีใบหลายปานนี้ปีกายนี่เห็นบ่ ผู้ใดที่ติดตามผมอยู่ประจำก็จะเห็นครับว่าใบยางมันบ่ได้มีปานนี้ปีกายนี่ ปีนี้หลายอีหลีครับแม่ไงเวียงเล่ากรีดอยู่ตัวเดี๋ยวสิพายางเบิ่งแล้วกรีดอยู่สองสามต้นนี่แหละ <laughs> แล้วกรีดสองสามต้นครับ ยางในสองมีดบ่นี่ครับยางสองมีดนี่อันว่าหันมีดหนึ่งอันนี้มีดหนึ่งแล้วกรีดเมื่อคืนนี่เราล่องมีดแล้ววะ <laughs> ล่องมีด ยางสองมีด ขั้นกกบ่ออกมันก็จะออกประมาณนี้แหละครับ มันกกน้อยเนาะ กกสีใหญ่ๆแนมก็อ้าว มันก็โอ้มันก็โป้จุ่มพุ่นแหละครับพุ่น พุ่น ออกขนาดกกนี่ โอ้ ครับแล้วกรีดสองสามต้นนี้ครับผมนึกว่ามันเลิกกรีดผมก็เลยลงมาเบิ่ง อันนี้เด้สัน เออ โอ้อันนี้ก็ออกอยู่นี่ บ่ธรรมดาอันนี้ก็ได้มีดหนึ่ง
Wow.
เนาะอ้าวแล้วกรีดสองสามต้นนี่แหละครับ